เฮ้ยเขาเอาแล้วว่ะ
บัตเตอร์ไฟไหลวะ เขาเคลียร์หมดอ่ะ ไม่น่าไหวนะอย่างเงี้ย
ร่วงอลิสตอนนี้
ถอยเถอะมันนี่บัตเตอร์ไฟกลับแล้วผมก็ตายด้วย
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย เจ็ด ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพ คามิโลซานเอ็ม
อ้าวนี่ไงเทเลทับบี้
ไม่ได้มาจ้าหรออ๋อที่แรกหลุดนะ
ดีแลกหลุดดีแลกหลุด
<laughs> โดนงัดแน่บอกเลยโดนงัดแน่
เขาก็ยังอยู่นะเนี่ย <laughs> ยังอยู่ มามาครับจังหวะนี้ ไปให้สุดครับ
อุ๊ยบังเอิญเจอ
<laughs> นี่มันเข้าหลักสูตรชัด
เป็น หลักสูตรดักสตรีมเมอร์
A friend.
อ้าวอยู่ๆก็ได้ป้อมกลางครับ
บอกแล้วผมชิ่งดับน้ำถึงรอบทัน <laughs> ผมรีก่อนนะพี่ผมโลมาก
จะตายแล้ว ได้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 ไอ้นี่จะตายแล้ว ไอ้ด้วงอ่ะด้วงเจ็บหนักเลยอย่างนี้ได้บนนะ บอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อย
In nights shining bright, all bathed in pure white.
เอาไปขู่มันกัน อยากเล่นบนวะ
ๆน่าจะต้องเล่นบนเอ้ยอย่างนี้กักได้อย่างนี้กักได้
นั่นไงเนี่ย กักได้ กักทีเลสได้เลย
เรดอยเรดอยโผล่หน้าเราพอดี
พอดีจัดอะ
Life's but a dream. I need back.
โอ้ฮิวปะ
เคียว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 
มันฮิว เกียวด้วยแล้วฮิวด้วยปะตะเกีย ใช่ใช่อลิสฮิวด้วยพี่
โอเคย้ำบนได้อะไม่ได้ละ
ต้องตามบัตรก่อน ผมมีหนึ่งฟิกได้อยู่
Life's but a dream.
สวยครับ
ได้แล้ว
กักล่างได้เนี่ย ป้อมล่างได้ละ
ได้อยู่แล้วป้อมล่างอ่ะแต่ว่าโอ้โหป้อมบน
ก็ตีก่อนแล้วกัน ไปเอาเคลียร์ไวก่อนแล้วกัน
A fox with nine tails
บนโดนไปหนึ่ง
from Earth's satellite tales.
อืมแต่บนเคลียร์ได้อะเลยไม่ได้ห่วงเท่าไหร่
โซนแถวมังกรก่อนแล้วกันเนี่ยเจอด้วงละด้วงอยู่ป่าบน
อือหือได้ตัวเล็กมา
สวยครับ
In nights shining bright, all bathed in pure white.
โอ้โดนแย่งว่ะ
Rejoice now, you can.
เยน่าโซโล่โอเมนได้
It is me,
สวยจัดคุมแล้วอย่างเงี้ย
Liliana.
ป้อมบนได้ฟรีใช่ผมคุมตรงนี้ได้เนี่ยบนเอเลนดอร์เอเลนดอร์เข้าสุดเอเลนดอร์เข้าสุด
Mere sound do I cause,
เฮ้ยหายไปไหน วะ
for I run on soft
อ๋อข้างหลัง
โอ้เงินดอกก็เอาอยู่นะ
paws.
ตามผีเสื้อ
บูมันขึ้นบูมันขึ้นยังไม่เอาด้วยแต่เราไม่มีเราไม่มีตัวเล่นแล้วอะ
โอ้ผมโดนตรงนี้ว่ะพี่
A fox with nine tails from Earth's satellite tales.
สุดแล้วอะมันโลหมดเลยน่าจะได้บัวแหละแลกชีวิตผม
อืม
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่แค่ชีวิตผมแลกอันติโอเมนด้วยพี่
อ๋อได้อยู่
เออผมแล้วก็
มันอันตีหมดเลยสามอันตีอะ
อันติอลิสด้วยเอออันติคิงแนกด้วย
ได้อยู่ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มค่าเนี้ย
เออคุ้มค่า ใช่พี่ผมเป็นแค่โลมมิ่ง
คุ้มค่าจัดจัด
คุ้มนะได้เยอะคุ้มจริงๆอ่ะได้เยอะมากโอ้โห
โอ้โหเยน่าก็เอาจัดเลย
เยน่ามันโชว์จัด
Through forest or meadows, a friend of the shadows.
โซโล่สองตัวเนี่ย โอเมนน่าจะขึ้นไปด้านบนที่อยู่ในพุ่มเลสอยาก save แบบเพิ่งได้ dark มาอยากเซตดีๆปล่อยกลางเลยเหรอดีออน
ของจริง เขาเรียกว่าของจริงตีป้อมสิจ้า
ไล่ตัวหลังให้ละเดี๋ยวรีบหายไปเร็วๆสิยังไม่มีอำนาจพอจะไดบอมเขาให้ <laughs> ของยังไม่หนา
อำนาจตังค์ไม่พอ อุ้ยโดดเมื่อกี้ตายอยู่นะโอเค
Rejoice now, you can.
ทำคิ้วขวาแป๊บนะพี่
It is me, Liliana.
ขึ้นไปอยู่
คีบซ้ายเข้า
ไปดีแลกอันติแล้ว
อือหือ
ป้อมล่างอ๋อคลิปล่างไม่ไหลวะ
เดี๋ยวที่แหลกแจนติเคลียร์คีบด้านล่าง
ไม่มันอันติไปแล้วพี่ตรงกลางตะกี้
ไม่เนี่ยบีมอะ
อ๋อบีไม่โดนคลิปพี่
Mere sound do I cause,
เฮ้ย เอาเอาแล้วว่ะ
for I run on soft paws.
บัตเตอร์ไฟไหลวะเขาเคลียร์หมดอะไม่น่าไหวนะอย่างเงี้ยนะ
ร่วงอลิสตอนนี้
ไม่ถอยเถอะมันนี่บัตเตอร์ไฟกลับแล้วผมก็ตายด้วย
Life's but a dream.
โอ้ผมทำคลิปลิกเตอร์ลมไปลงเพจเดียว
How to Richter Rome
น่าน่าจะได้ไปสองคลิปไปเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าเกมไหนสวยกว่า
Life's but a dream.
เพราะสวยสองเกมเลย
In nights shining bright, all bathed in pure white. Fox form!
เปิดเปิดปิดปิดแอร์นี่มันจะเสียเร็วไหมพี่
โอ้ขอบคุณโน้ตด้วยครับสำหรับไข่ฟองหนึ่งด้วยนะขอบคุณนะครับ
เจอลิดวะ
ด้านในเพียบเลยในบูเขาอะ
เปิดตาไล่เดียว
Through forest or meadows, a friend of the shadows.
เห็นละเห็นละเห็นละ โอ้ยโผล่บนเยอะมาก
เยน่าเลย
กลางสี่ห้าตัวยังให้โดนจับเขาใส่สกิลยาน่าหมดแล้วพี่
อือฮึ
ตายหมดเลย ยิบบนน่าจะไหลใกล้สุดละยืนรอตีป้อมแต่น้องเทเลทับบี้คนเดียวพี่
เทเลทับบี้ออกมาหน่อยจ้าเทเล
เขาไปฆ่าเขาไหมพี่ <laughs> ไม่ตายด้วยวะ
เทเลทับบี้ไม่ออกมา
พี่เล่นกับพวกโยนอ่ะเอาใช่เหรอเอาวันนี้บุ๊กด้วยเออเล่นกับนีออนโคตรโยนเลยสองเกมเนี่ยฟอร์เรนป่าบัตเตอร์ไฟป่า
บอลเลนป่าเนี่ยของจริงอุ้ยมาแล้วว่าเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ดาว กลับมาที่ดาวเท่าเดิมใช่ไหมพี่
กลับมาที่ดาวเท่าเดิมโอ้ยปวดหัว